สวัสดีครับพี่น้องเหมือนครับ ครับบรรยากาศเยี่ยมงานกฐินพี่น้อง ศาลาครับ วัดลาดบำรุงครับโอ้วันวัด นะครับบรรยากาศครับพี่น้อง วัดบ้านท่างามครับ ทอดกฐิน ลอยกระทงพอกันเลยครับพี่น้อง ฐินสามัคคีครับพี่น้อง ทำความสะอาดบริเวณวัดครับ หลังจากไปรบปราบศัตรูพืช ทำงานเสร็จพี่น้องจะได้รับประทานอาหารครับ หลังจากทำความสะอาดพี่น้องรับประทานอาหารครับ ศาลาศาลา พี่น้องกินข้าวครับ
มาเลยผมที่จะไม่ป่าเลยหรอ
ครับรู้น้ำยังครับรู้น้ำยัง บอกบอกคุณพระเจ้าเนี่ย
โอ้ยสวัสดีครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พัฒนาวัดครับต้อนรับกฐิน วันที่สิบสี่ สิบห้าเด้อพี่น้องเด้อ
สวยครับสวยครับ
ผู้ใดมีใจก็ตามมา
เอาเก็บโต๊ะนางน้ำอีกที่ อ่ะควานอาหารมาสั่น โอ้ผมว่าเก็บโต๊ะนางน้ำครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่งก่อน ทำความสะอาดครับทำความสะอาด สถานที่ครับ นี่เด้อพี่น้องไผบ่มีหม่องลอยกระทงครับมาลอยเลยครับมื้อนี้
เออแล้วความสะอาดด้วยจ้ามื้อนี้เด้อ
บอกพี่บอกน้องนี่แม่นแล้วเนาะ
เมื่อนี้คณะทีมสาวสาว สาวลูกยังลูกของ มาทำความสะอาดมาทำความดีเก็บโคกนาห้องน้ำจ้า รับบุญกฐินบ้านเฮาจ้าวันที่สิบสี่สิบห้าจ้าหัวบ่มี
มาร้องเพลงความบ่
นี่ร้องเพลงความจ้า
โอ้นักร้องหลายความตอนนี้แม่
นักร้องหลาย
เดี๋ยวผมมาไล่ความนะพี่น้องเด้อ
มาม่วนน้ำกันนะพี่น้องเด้อ
ลอยกระทงความบ่เพิ่นว่า
แม่นแม่นจ้าแม่น
โอ้ครับไผบ่มีกระทงมาซื้อนี่ก็ได้ครับเพิ่นว่าพี่น้อง
จ้าจ้ากระทงหลาย เรียกไปจะต้อนรับพี่น้องบ้านเฮาบ้านใกล้บ้านไกลจ้า มาลอยกระทงมาม่วนน้ำกันเด้อจ้าทั้งลอยกระทงทั้งบุญกฐินจ้าวันที่สี่สิบห้าจ้า
นี่บ่ครับพี่น้องมาร่วมบุญนำกันนะพี่น้องเด้อมาแห่กฐินครับพี่น้องอ้อมบ้านครับพี่น้องบ้าน อ่ะเข้าศาลาเขาก็พี่น้องรับท่านอาหารครับ
ต้นโยนต้น
บรรยากาศของพวกพี่น้อง
บ่สูน้ำ
เอาแม่เอาแม่
เอาได้ทำเด้อ
บุญไหวนะครับพี่น้องบรรยากาศทั่วครับ
ทำเด้อบุญ
ไปได้ตำทั่วเนี่ย
เสียไม่เยี่ยมเนี่ยแต่ว่านี่เนี่ย
ตำรถ เบิดก้อนลาบเป็ด
โอ้ลาบเป็ดครับพี่น้องลาบเป็ดนี่
จ้าเป็ดได้ลูกจ้า ตำรวจของแท้
นี่ว่าพ่อครัวโอ้กำลังร่วนเป็ดครับพี่น้องนี่พ่อครัวครับพี่น้อง
อ๋อว่ามันลิ้นมากเลย โอ้ยคันสีมาจังสีมันกินเมื่อไรได้เลยต้องลิ้นมาก
บรรยากาศครับบรรยากาศครับ ถ้าพี่น้องมาร่วมบุญน้ำกันได้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศเหมือนกันเลยครับพี่น้อง
โอ้กันนั่นละของนั่นแหละ
บรรยากาศในครัวพี่น้องกำลังจัดผักเตรียมอาหารครับ บรรยากาศรอบวัดเนาะมาเบิ่ง เอกาถินครับพี่น้อง ครับ บรรยากาศเป็นเอกฐินงามพี่น้อง รอบบุญกันนะครับ มือลอยกระทงเลยครับเอาใส่มือลอยกระทงเลยครับกฐิน คลิปนี้มีอย่างไรครับพี่น้องครับกระทงเลยกระทงเกาปีไก่จัน ครับบรรยากาศ ศาลา บ้านทางงามครับหมู่เกียรติตำบลบางหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง อยากร่วมทำบุญมาเลยครับอยู่ในคลิปแล้วครับพี่น้องเพิ่นบอกมืออยู่ครับ คลิปนี้มีอย่างไรครับพี่น้องมาทำบุญร่วมกัน เลยมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ ลาพาจากพี่น้องครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ